เดี๋ยวนะ
โอเคครับ
เราวิ่งคนเดียวอ่ะ
มึงโดน
ไปไหนหมดอ่ะ อ่าทำไมโหแล้ว เบนโกด
เฮ้ยมึงป้องจะไปไหนวะ เรื่องนี้เพื่ออะไรวะ
เดี๋ยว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 
นั่นใครนะ นั่นใครนะ
เบสจับเราไม่ได้ใช่ไหม แต่วิ่งไปวะ
นั่นใครนะ หมอมิกเข้ามายังเนี่ยหมอมิก
ไอ้บ้าเนี่ย ใครเป็นวะ
กูรู้มึงมาเป็นไอ้หมี
อืม
ยังไงแค่นี้มันจะมันเลอะ
ไอ้บ้านมนุษย์
ไอ้เบสอัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ฮะ
ตัวแรกมันช่วยอะไรไม่ได้นะเบส เฮ้ย
หมอคิดเป็นเหรอ
อืมน่า ฉันเป็นเอง ผีเหนื่อยง่ายเว้ย
ผีเด็กวิ่งเร็วจะเหนื่อยง่าย
เบสจ่ายไหนเชี่ยอยู่ไหนอยู่ไหน หาเบสไม่เจอ
ว้าย ไอ้เหี้ย
ฮัลโหล
โอ้ย
เหรอ
จบอย่างไวอ่ะ เฮ้ย
เพื่อนเก่าไอ้เบสอ่อนเว้ย
เออ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับเสียงอาจจะสั้นไปหน่อยคลิปหน้ามีต่อแน่นอนนะ